เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาภาราณสียังวิหารติอิสิปตนิมิกาทาเยตาตระโคภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาอภเวสนายิทังรูปังอาภาทายสังวัตเตยลัมเพทจรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติ สัมมาจะโกภิกขเวรูปังอนัตตาตาสมารูปังอาภาทายสังวัตเตนะจลัพพติรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจหิทังภิกขเวอัตตาอภเวสนายิทังเวทนาอาภาทายสังวัตเตย
ยลัมเพทจ
เวทนายเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยาสมาจโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตาสมาเวทนาอาภาทายสังวัตเตนะจลัพพติเวทนายเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจหิทังภิกขเวอัตตาอภเวสนายิทังสัญญาอาภาทายสังวัตเตยลัมเพตจะสัญญายเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติยาสมาจโคภิกขเวสัญญาอนันตาตาสมาสัญญาอาภาทายสังวั ตเตนะจะลัพพติสัญญายะเอวังเม
สัญญาโห
ตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจาหิทังภิกขเวอัตตาอภเวสังสุนายิทังสังขารา ภาทายสังวัตเตยยงลัพเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอหิสุนติยานสมาจะโคภิกขเวสังขาราอนัตตาตาสมาสังขาราอาภาทายสังวัตตันตินาจลัพพติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอหิสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภเวสนายิทังวิญญาณังอาภาทายสังวัตเตยลัพเพทะจวิญญาเน
เอวังเม
วิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติยัสสมาจะโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตาสมาวิญญาณังอาภาทายสังวัตตินะจะลัมพติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติ ตังกิงมันยถาภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังบันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังบันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกันลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมาสมิเอโสเมอันตาติโนเหตังพันเตตั งกิงมันยถาภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวา
ตังสุขังวา
ติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมาสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมันยถาภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมาสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิมันยถาภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวา
ตังสุขังวา
ติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมาสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมันยถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเต
ยัม
ปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมัง
กัลลัง
นุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมาสมิเอโสเมอันตาติโนเหตังพันเต ตาสมหติหาภิกขเว
ยัง
กินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวะพหินทาวะโอลาริกังวาสุขุมังวะหีนังวาปณิตังวายันตุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเน ตังมะมะ
เนโส
หมาสมินาเมโสอันตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถัมพังยากาจิเวทนาอติตานาคตปัจจุปันนาอาชาตาวาพหินทาวาโอลาริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัมภาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมาสมินาเมโสอันตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถาพังยากาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุปันนาอาชัตตาวาพหิทธาวา
โอ
ลาริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมาสมินาเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถาพังเยเกจิสังขาราอติตานาคตปัจจุปันนาอาชันตาวาพหิทาวา
โอลา
ริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมาสมินาเมโสอันตาติเอวเมตังยถาโคตังสัมมาปัญญายทัตถาพังยังกิงจิวิญญาณังอติตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหินทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมาสมินาเมโสอันตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถาพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตตวาอริยสาวกโกรูปาสมิงปินิพพินทติเวทนายปินิพพินทติสัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณาสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิโมจติวิมุตตาสมิงวิมุตตมิติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังพรัม
มจริยัง
กตังกรณียังนาปรังอิทันตายาติปชานาติติธรรมโวจะภะคะวะอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมิงจะปนเวยากรณาสมิงพันยมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงโส ติ